มูลคันธกุฎีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบนยอดเขาคิชกุฏมหานครราชคฤห์ประเทศอินเดีย การที่เราจะขึ้นไปก็ ใช้กำลังพอสมควร แล้วก็หนทางดี เดินไปแบบสบายๆไม่ต้องไปนั่น แต่ว่าถ้าใคร นั่นก็นั่ง เช้านั่งเสลียงขึ้นไปก็ หนึ่งพัน บาทนะฮะ แล้วก็ทิปอีกคนละ สองร้อย สองร้อย ก็เป็นเส้นทางที่ขึ้นไปสบายเป็นสัมผัสกุฏิของพระพุทธเจ้า แล้วก็จะผ่านถ้ำที่อาศัยของพระโมคคัลลานะ ถ้ำสุขลขาตา สถานที่สำเร็จอรหันต์ของพระสารีบุตร แล้วก็ขึ้นไปอีกก็จะเป็น เนินที่เก็บ สมบัติของพระราชา ถือว่าเป็นที่วางสมบัติวางเครื่องประดับของ เศรษฐีหรือว่าผู้พระราชาต่างๆก็ต้องวางข้างล่าง แล้วขึ้นไปข้างบนใครสวม ถือดาบพระพุทธเจ้าก็จะไม่แสดงธรรม อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ จากนั้นที่นี้ที่เราเห็นนี่ก็เป็นที่มูลคันธกุฎีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บนยอดเขาคิชกุฏมหานครราชคฤห์ หรือว่าเป็นภูเขาที่มีสัปปายะมีความร่มรื่น มีความสะดวกสบายในการเรียกว่าอยู่สบายเป็นเวลาสถานที่เข้าสมาบัติเป็นสถานที่พักผ่อนในครั้งพุทธกาล แม้แต่ในยุคปัจจุบันก็เป็นสถานที่ เรียกว่าอากาศดี สงบร่มรื่นที่ ทิวทัศน์สวยงามนะครับ บนเขาคิชกุฏมหานคร พระพุทธองค์ก็ไม่ได้จำพรรษาบน ที่ นี้นะครับ แต่ก็จะ ขึ้นมาพักผ่อน ฉะนั้น แล้วก็มาเข้าสมาบัติ แม้แต่พระสารีบุตรท่านก็มาเข้าสมาบัติโมคคัลลานะก็เหมือนกัน ฉะนั้นเมืองราชคฤห์ก็มีภูเขาห้าลูกนะครับ อิสิคิลิ ปัตตวะ เวภาละ เวปุละ คิชกูฏ ที่ให้เราได้ไป แต่ว่าอันนี้ก็เป็นถ้ำ เป็นที่เขาคิชกูฏแค่นั้นเอง เป็นด่านสำคัญ เป็นเมือง เมืองราชคฤห์ หรือว่าเป็น เมืองที่พระพุทธศาสนา ได้มาตั้งมั่นเป็นครั้งแรกครับ เมือง ที่พระองค์นั้นได้มาแล้วก็เมือง เมืองนี้มีเศรษฐีเยอะนะครับ ตั้งเก้า เก้าคน เป็นธนัญชัยเศรษฐี โชติกะเศรษฐี สถิระเศรษฐี มากมายที่ เป็นเศรษฐีที่มีบุญมีกุศลได้สร้าง มีความมั่งคั่ง ในยุคปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อย ก็มีแต่ ที่เราเห็น เพราะว่าก็หลังจากที่พระเจ้าชาตกุมารได้ปลงพระชน บิดาคือพระเจ้าพิชิมพิสารแล้ว พระพุทธองค์ก็ได้หนีไป ไม่ได้อยู่ที่เมืองนี้ ก็จะไปอยู่ที่แคว้นโกศลที่วัดเชตวัน มหาวิหาร ดังนั้นก็ถือว่า พุทธองค์ก็ ไม่ไม่อยากจะไป นั่นกับอันธพาล อันธพาลนั้นเรียกว่า ให้อยู่กับคบกับบัณฑิต อย่าไปคบคนพาล นั้นเมืองราชคฤห์ก็เป็นเมืองสอนธรรมให้เราได้ รู้จัก บุคคลที่สร้างคุณงามความดี รู้จักบุคคลที่ ควรคบควร ร่วมในสังฆกรรมต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เราทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธ ก็ควรที่จะแยกแยะในส่วนที่